พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงคู่สร้างคู่สมคู่บุญที่บ่แม่นคู่ฮักกันพี่น้อง เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นบัดติส่วนมากเขาบอกว่าคู่สร้างคู่สมก็ต้องเป็นคู่รักกันใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่ค่ะ คู่สร้างคู่สมอันนี้นะคะ ก็คืออุ๋งอิ๋งรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ช่างนะคะ พี่ภูมิใจเมคอัพค่ะ พี่ภูมิใจเป็นใครหลายๆคนก็อาจจะรู้จักเพราะว่าเป็นช่างแต่งหน้าประจำตัวของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในตอนนี้ เป็นช่างแต่งตัวที่น่ารักมากๆ เป็นคนที่แต่งตัวได้แบบน่ารักทุกลุคอีหลี แล้วก็เป็นช่างติดตัวที่เรียกว่าว่าเป็นช่างแต่งตัวที่ติดตัวอุ๋งอิ๋งไปทุกที่ทุกสถานการณ์ อยู่นำกันเป็นพี่น้องกันที่มีโมเมนต์แบบโมเมนต์แบบน่ารักน่ารักร่วมกันบ่อยมาก ผู้ใดอยากเบิ่งก็สามารถเข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube ต่างๆ โดยเฉพาะช่องของพี่ภูมิใจค่ะพี่น้อง เพิ่นโพสต์ลงโพสต์หยังลงกะ สามารถแบบไปเบิ่งได้ เป็นหยังจั่งเอาภูมิใจมาบอกติมื้อนี้เพราะว่า เป็นคู่สร้างคู่สมที่เรียกได้ว่า ไปกันได้ดีมากๆ เป็นช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋ง ซึ่งเป็นคู่บุญสุดปังสำหรับแฟนคลับนะคะ ก็คือฮักอุ๋งอิ๋งแล้วก็ฮักช่างแต่งหน้าไปนำแม่พี่น้อง แฟนคลับอุ๋งอิ๋งนี่ก็น่ารักอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่า เรารักใครเราก็รักคนนั้นไปด้วยก็คือรักอุ๋งอิ๋งก็รักคนใกล้ชิดบ่ว่าสิเป็นคู่หมอนอิงก็ฮักไปนำคู่หมอนอิงก็มีแต่ผู้ติดตามเยอะพอสมควรคือกัน แล้วล่าสุดนะคะภูมิใจนะคะ คุณภูมิใจนะคะ คุณพี่ภูมิใจที่ว่าเป็นช่างแต่งหน้าให้น้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้นะคะ ผู้ติดตามเหยียดแสนค่ะพี่น้อง เพิ่นสร้างช่อง YouTube ขึ้นมาช่องของเพิ่นชื่อว่า ภูมิใจช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นี่ค่ะพี่น้อง เป็นช่อง YouTube ของเพิ่นนะคะ สามารถเข้าไป follow ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้คน follow ก็ เจ็ดหมื่น up แล้ว เพิ่นก็เอาคลิปต่างๆนานานะคะ มาลงเป็นชีวิตที่เพิ่นอยู่กับอุ๋งอิ๋งในแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคะ ชีวิตเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ ใครอยากติดตามอุ๋งอิ๋งหรือว่าอยากเห็นอุ๋งอิ๋งในหลาย ๆ โมเมนต์ก็สามารถเข้าไปในช่องนี้ได้เลยค่ะพี่น้อง ภูมิใจช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official สามารถเข้าไปติดตามและให้กำลังใจเพิ่นได้สำหรับมื้อนี้สาวเนยก็สิมาบอกถึงความปังของการแต่งหน้าของเพิ่นอีหลี ยอมรับเลยว่า พี่ภูมิใจแต่งหน้าได้เลิศอีหลี แต่งไม่เหมือนแต่งหมอลำ แต่งไม่หนา แต่งไม่เหนอะ แต่งไม่เขอะแต่งบ่หยา แต่งบ่เหยอพี่น้อง แต่งตัวได้เมคอัพแน่นแล้วก็สาวเนยไปดูอุ๋งอิ๋งใกล้ๆนะคะ หน้านี่บ่มีฮอยแป้งบ่มีเหยอเลยพี่น้อง เนียนกริบ ขนตา อายไลเนอร์ ทุกอย่างที่เพิ่นใส่เข้าไปว่าสิเป็นเขียนคิ้วปัดคิ้วทาปงทาปาก ใส่ชุดสีใดแต่งโทนนั้นแต่งใส่ชุดแบบใดไปแบบนั้น มื้อวานใส่ชุดแบ๊วๆเนาะที่ว่าไปแสดงสุรินทร์กะหน้าแบ๊วค่ะพี่น้อง มื้อใดแต่งตัวแบบแซ่บก็หน้าแซ่บไปเลย สาวเนยเห็นช่างแต่งหน้าผู้ก่อนหน้านี้ก็แต่งให้อุ๋งอิ๋งก็ถือได้ว่า ก็ดีนะ แต่ก็ไม่สู้ภูมิใจ ภูมิใจดีจริง ๆ ภูมิใจ สมซื่อค่ะพี่น้องภูมิใจในโตเพิ่นอีหลีภูมิใจในว่าเป็นหยังคือมาพ้อกัน เพิ่นไปหามาแต่ไสบอสโจไปหามาแต่ไสยังมาพ้อกันกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ ตัวเล็กๆเหมือนกันด้วยนะ เข้ากันได้ดีไปไสกะ เป็นพี่น้องที่โตติดกันแล้วก็เป็นพี่น้องที่ไปนำกันได้แบบพอไปนำกันแล้วมันมีแต่แนวเว้าแนวหวามีแต่แนวเล่นนำกัน มันไม่เหมือนช่างแต่งหน้ากับเจ้านายอ่ะ มันเหมือนพี่น้องกันที่ไปทำงานด้วยกันทุกที่ทุกสถานการณ์ เพิ่นแต่งหน้าได้ดีมากๆ แล้วก็แต่งหน้าได้ออกมาได้สวย เนี่ยสาวเนยจะแบบสาวเนยชอบลุคนี้อุ๋งอิ๋งมากๆเลยนะสาวเนยจะเปิดให้ดูนะอุ๋งอิ๋งเนี่ย เป็นคนที่แต่งหน้าได้สวยมากๆนะ ก็ภูมิใจนั่นแหละค่ะ เป็นคนแต่งให้ โพสที่เพิ่นรู้ที่เพิ่นโพสแต่ละโพสแต่ละอันแต่ละอย่างเนี่ยพี่น้อง เนี่ย ดูนี้ ดูรูปนี้สาวเนยก็ชอบ มันดูแบบ มันสวยอ่ะ อยากแต่งหน้าเป็นด้วยเนาะ แล้วลุคก็มีหลายลุคมากๆ แต่งหน้าแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ย แล้วอุ๋งอิ๋งก็จะมีแบบชอบหัดให้พี่ภูมิใจร้องเพลง พี่ภูมิใจก็มาหัดให้อุ๋งอิ๋งแต่งหน้าพี่น้องสลับกันไปแลกเปลี่ยนความรู้ความสามารถของแต่ละคน นี่นี่ชุดเมื่อคืนที่ว่าไปแสดงที่สาวนี่ชอบมากๆ แต่ว่ามันไม่มีชุดเต็มนะ นี่ลุคนี้ก็หวานลุคนี้ ลุคนี้นี่หวานมาก หวานจ่วยพี่น้อง ก็คือแต่งหน้าออกมาหวานได้ทุกลุคทุกสไตล์จริงๆ แล้วแม่แม่ เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋ง พากันแห่ไป follow เพราะว่าเห็นในความน่ารักของพี่ภูมิใจเห็นในความเป็นกันเองของพี่ภูมิใจ แล้วได้ยินมาบ่อยมากว่าภูมิใจเนี่ยแต่งหน้าได้ดีมากๆ แต่งหน้าอุ๋งอิ๋งดีๆสาวเนยก็การันตีแล้วหลายคนก็การันตีว่าภูมิใจแต่งหน้าได้ดีมากๆ ผู้ใดอยากเบิ่งอีหยังนะคะ ความคืบหน้าความน่ารักของสองคนนี้เขาไปเบิ่งในช่อง YouTube ภูมิใจเลยค่ะพี่น้องเข้าไปดูในช่อง YouTube ของคุณพี่ภูมิใจได้ เอามาลงหลายอีหลีเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นคู่กัดกันเลยก็ได้เป็นคู่บุญ คู่สร้างคู่สม คู่กัดที่ไม่ใช่คู่รัก แต่เป็นคู่พี่น้องที่เข้ากันได้ดีมากๆ อันนี้กะยอมรับในตรงนี้ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเพิ่นว่า คนหนุนนำผู้ใดมาอยู่นำกะดังกะดังไปหมดอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเอิ้นได้ว่า เขาไม่เรียกว่ามาเกาะดังนะเขาเรียกว่ามาเสริมมาสร้างกันดัง คู่มอนอิงกะดังได้เพราะอุ๋งอิ๋ง เพราะว่ามาเป็นผู้ติดตาม คนก็เห็นในความความน่ารักของครูหมอนอิง ความน่ารักของเป็นผู้ติดตามที่ดี เป็นพี่สาวคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ของอุ๋งอิงดูแลอุ๋งอิงได้ดีมากๆ ภูมิใจก็เป็นช่างแต่งหน้าที่ ทำให้อุ๋งอิ๋งได้มีเมคอัพได้มีหน้าสวยๆทุกวัน เพื่อที่จะให้หลายๆคนคนเป็นพันเป็นหมื่น มาดูอุ๋งอิ๋งในแต่ละวัน ไม่ผิดหวังจริงๆสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ภูมิใจของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องสำหรับมื้อนี้สาวเนยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากเบิ่งอีหยังมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube ได้ค่ะ มีเยอะมากๆ แล้วก็โมเมนต์น่ารักน่ารักนี้ก็เยอะไม่น้อยเช่นกันค่ะ